รัชกาลที่5เนี่ยต้องการให้ประเทศไทยเนี่ย เรียกว่ามีความเป็นอารยะ เจริญเทียบเท่ากับทางฝั่งยุโรป จึงได้มีการนำนะครับตาสัญลักษณ์ในรูปแบบที่ เป็นลักษณะตาสัญลักษณ์ของยุโรปเนี่ยมาใช้เป็นตาตั้งหรือตาแผ่นดินก่อนครับ ในปีพ.ศ. 2416 ครับ แล้วหลังจากนั้นเองเนี่ย 2436 จึงมีการประกาศใช้เป็นตาครุฑ เพื่อที่ให้มีความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยครับ นะฮะ นี่ก็คือชุดข้อมูลชุดแรกครับ ที่ผมจะพูดตรงนี้ไว้ให้ฟัง พอมาถึงเรื่องของสมเด็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังตาครุฑหรือตาแผ่นดินเนี่ยนะครับ ก็จะถูกอ้างในหลายแหล่งข้อมูลครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ้างถึงพระที่เป็นของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีบ้าง หรือบางแหล่งข้อมูลก็จะไปอ้างเป็น สมเด็จเผ่า นะครับ ที่สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2495 บ้าง หรือนะครับ ก็จะมีบางชุดข้อมูลอีกนะครับ ก็พยายามจะนำไปยัดใส่นะครับ หลวงปู่นาคนะครับหรือว่าหลวงปู่หินก็ตามนี่ก็ถือว่าเป็นหลายๆชุดที่มาของเรื่องราวเรื่องนี้เดี๋ยวผมนะครับจะมาค่อยๆชำระทีละเรื่องให้ฟัง